สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนะคะ ท่านที่เกิดในราศีกุมนี้ก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามนะคะ ราศีกุมก็จะอยู่ในช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวนี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดย อิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่เลยนะมองนี้แล้วก็ อิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยค่ะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามา ตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมภายในเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ แม่หมอจะกล่าวโดยทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงชะตาของท่าน ช่วงช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ตัวของท่าน จะ ตัวของท่านนี้จะมีจะดูดีมีเสน่หามากมายนะคะ ตัวของท่านนี้เหมือนมีเมตตามหานิยม มีเสน่หามากมายแพรวพราวไปทั้งตัว เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีผู้คน มากมาย ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักนะคะ อยากจะเข้ามาทักทาย อยากจะเข้ามาทำความรู้จัก อยากจะมาหา อยากจะมาใกล้ชิด จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านนี้ ช่วงเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนนี้ดูดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นก็จะมีผู้คนมากมาย อยากจะเข้ามาหามานิยมชมชอบท่านมาปรึกษามา ถามไถ่อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะคะ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมเรื่องการงานนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรก การงานจะมีปัญหามีอุปสรรค การงานมันอาจจะนิ่งๆ มันอาจจะ นิ่งๆมันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ท่านวางเอาไว้ นะคะ เพราะฉะนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ เมื่อมันดำเนินการไม่ได้ทันทีทันใดดังที่ใจปรารถนาต้องการให้เป็น เราก็อาจจะมีการ มามาเขียนโครงการไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้มาใช้สมองมาเขียนโครงการไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ ดวงการงานมันก็จะไปดีเอาในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละการงานดีนะคะ ครึ่งเดือนแรกนี้ ไม่ว่าท่านนี้จะทำงานธุรกิจส่วนตัว ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านหรือว่าทำงานรับราชการก็ตามช่วงครึ่งเดือนแรกนี้การงานมันมันยังนิ่งๆมันยังติดขัดนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หากแม้นคาดการอยากจะให้คน หลั่งไหลมารับใช้บริการในการงานของท่าน ให้มากๆดังที่ท่านอยากจะให้เป็น มันก็ยังนิ่งๆผู้คนก็ เข้ามารับใช้บริการอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีมากมายมันมีเข้ามาเพียงประปรายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองมันไม่เป็นดังที่ท่านอยากจะให้เป็นนะคะ ดังนั้นท่านก็อาจจะอึดอัดอยู่เหมือนกัน ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านถึงจะโชคดีในการงานเพราะว่า จะมีคนมาแนะนำงานให้กับท่าน หรือมาช่วยเหลือการงานให้กับท่าน และคนที่จะมาช่วยเหลือมาแนะนำ การงานให้กับท่านนั้น เขาก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มี ประสบการณ์นะคะ แล้วก็จะแนะนำงานให้กับท่านแนะนำ ให้การงานมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้กับท่าน เพราะบางทีตัวท่านอาจจะ ไม่มีประสบการณ์มากมายดังนั้นพอครึ่งเดือนหลังท่านก็จะได้ พบเจอคนที่เขามีประสบการณ์ที่เก่งในด้านการงานในในหน่วยงานที่ท่านทำหรือในอาชีพที่ท่านทำ แล้วเขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือท่านมาแนะนำมาชี้แนะแนวทางอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นดังนั้น การงานมันก็จะเริ่มดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจ ส่วนตัวแล้วทำบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด หากแม้นว่า ลูกน้องที่ทำอยู่ เดิมๆเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ มากมายดังท่านดังนั้น ขอให้ท่านนี้ เขียนใบ ติดใบติดป้ายประกาศรับสมัคร ดังนั้นพอช่วงติดป้ายรับสมัครพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็จะมีคนที่เก่งที่มีความสามารถมีประสบการณ์มากมายมาสมัครเข้าทำงาน กับท่าน แล้วจากนั้นท่านก็ได้มีตัวช่วยที่ดีเข้ามาช่วยเหลือในด้านการงาน ทำให้ธุรกิจการงานของท่านนี้เจริญรุ่งเรืองชั่ว เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีตัวช่วยที่ดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ แม่หมออยากแกะแนะนำให้ท่านนี้ช่วยติวเข้มนะ เพราะว่าหากแม้นมีการเทสข้อสอบในช่วงครึ่งเดือนแรก ท่านอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคอาจจะ สอบไม่ผ่านหรือไม่ก็ต้องการหวังให้ได้เกรด A แต่มันก็ไม่ได้เกรด A ประมาณนี้ ดังนั้นให้ติวเข้มมากๆ เมื่อท่านติวเข้มมากๆแล้ว หากมีการเทสข้อสอบในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านก็จะสอบผ่านฉลุย หรือท่านใดที่เรียนจบไปแล้ว ต้องการอยากจะไปสมัครงานหางานทำ ก็ให้ท่านนี้ ไปสมัครไปสมัครงานไว้ได้เลย และไม่ต้องไปคาดหวังว่า เขาจะเรียกท่านในไวๆนี้ ดังนั้นเมื่อท่านไปสมัคร เกณฑ์ในการที่เขาจะเรียกท่านเข้าทำงานนั้น มันจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเขาจึงถึงจะเรียกท่านเข้าทำงานนะคะ จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าด้านการงานมันจะไปดีประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ที่เรามาดูพูดถึงเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศี กุม โชคชะตาวาสนาท่านดีมากในเรื่องการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ การเงินคล่องตัวดี จะมีเงินสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่าน มากมายหลากหลายช่องทางนะคะ บางท่านอาจจะไม่มีงานมีการทำ แต่ทว่าท่านก็จะมีผู้คนเข้ามาช่วยเหลือด้านการเงิน อาจจะมามีลูกเต้าลูกหลานมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์ช่วยเหลือด้านการเงินให้กับท่าน หรือบางท่าน อาจจะมี ธุรกิจการงานหลากหลายสาขาอย่างนี้ ดังนั้นพอเข้าสู่ช่วงเดือน กุมภาพันธ์ เงินทองมันก็จะสะพัดมาสู่ตัวท่านจากสาขานั้นจากสาขานี้อะไรอย่างนี้ หรือท่านอาจจะมีโครงการสร้างเงินโดยเอาเงินมาสร้างเงินอะไรนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีที่ที่ท่านจะได้มีเงินทองสะพัดเข้ามาอยู่ได้เรื่อยๆ และก็จะมีเงินเป็นมั่นคงฐานะการเงินก็จะดีมีเงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามานะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักแล้ว ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุม ความรักมันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนโสดแล้ว หากแม้นก่อนหน้านั้น ท่านกับคนรัก อาจจะมีเกณฑ์ว่าทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็หันหลังให้กันอย่างนี้ก็ได้นะคะ และเมื่อทะเลาะหันหลังให้กัน พอมาสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านก็จะโชคดีในความรัก ความรักเก่าที่พัดพรากจากไป ก็จะหวนกลับมาคืนดีกับท่าน แล้วก็จะได้ความรักที่ดีเกิดขึ้น หรือหากแม้นว่าใครที่โสดไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบ หรือคนที่อยู่บนคานทองอยู่ ดังนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ให้ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้มันเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว ดังนั้นท่านก็จะไม่หนาวแล้วก็จะมีผ้าห่มตราคนเข้ามาสู่ตัวท่าน ก็จะมีคนนำเอาความรักมาสู่ตัวท่าน และอีกอย่างหนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แม่หมอก็บอกกล่าวแต่ต้นแล้วว่าท่านนี้เป็นคนช่วงเดือนนี้มีเมตตามหานิยมมีเสน่หามากมาย ก็จะมีคนมารักใคร่มาหลงไหลคลั่งไคล้ในเสน่หาของท่าน ดังนั้นความรักสำหรับคนโสดก็จะไม่โสดอีกแล้ว ก็จะมีความรักมากมายหลักมากมายมาเป็นตัวเลือกนะคะ ความรักที่เข้ามาก็จะมีทั้งคนโสดจริงๆโสดไม่จริงก็มีนะคะ ดังนั้นหากจะรักชอบใครก็ตามให้พินิจพิจารณาให้ดีๆว่าคนไหนโสดแท้โสดไม่แท้นะคะ เพราะมันจะเป็นช่วงจังหวะที่จะมีความรักอันเร่าร้อนมาสู่ตัวท่านนะคะ ดังนั้นหากแม้ว่าใครอยากจะมีคู่อยากจะลงเอยในช่วงเดือนพฤศจิกายนอยากได้ผ้าห่มตราคน ท่านก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัวนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ มันจะดีขึ้นไม่เหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมา พอมาสู่เดือนนี้ หากแม้นว่ามีปัญหาอะไรกันไม่เข้าใจอะไรกัน ความรักมันไม่อบอุ่นมันไม่สวีทหวานกันไม่เข้าใจกัน ดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้สามีและภรรยา มาจับเข่าคุยกันมาเคลียร์ปัญหากัน แล้วความรักมันก็จะลงเอยไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ความรักที่ดีที่มั่นคงนะคะ บางคู่เหมือนว่าจะมีปัญหากันเหมือนจะหันหลังให้กัน แต่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้หันหลังให้กัน ก็จะกลับมาเคลียร์กันได้ เพราะว่าต่างคนและสามีและภรรยา ต่างในใจลึกๆก็ยังรักกันอย่างมั่นคง รักกันอย่างมั่นคงแน่แน่นอนอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอันใดสุดท้าย ก็เป็นความรักที่ดีที่มั่นคงได้ครองเรือนกันไม่ได้เลิกลาจากกันนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องเคราะห์สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วในช่วงเดือนนี้ท่านก็ ถือว่าดวงดีโชคดี ไม่มีข้อพยานอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ สุขภาพก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ต่อไปเรามาดูว่า ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนี้ ท่านมีปัญหาอะไรไหม ปัญหาของท่านนั้น ก็จะมี หนึ่ง ปัญหาเรื่องการงานในช่วงครึ่งเดือนแรก มันยังไม่แจ่มใส มันยังต้องมันขลุกขลักอยู่ มันยังไม่ราบรื่นนะ แต่พอผ่านช่วงครึ่งเดือนแรกไป ปัญหาเหล่าการงานก็จะไม่มีนะคะ สำหรับปัญหาอย่างอื่น ก็ไม่มี แต่แม่หมออยากจะเตือนไปนิดหนึ่งสำหรับ ท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีกุมเกี่ยวกับความรักนะคะ ที่แม่หมอบอกว่า คนโสดก็ได้ความรักที่ดีหรือคนที่ เลิกกันไปก็จะหวนกลับมาหากัน หรือคนที่ยังไม่มีก็จะมีรักเข้ามาเริ่มต้นใหม่ แต่ปัญหานั้นก็คือ ให้ระมัดระวัง คนที่จะมาจีบเราจะมารักมาชอบเรานั้น เขาอาจจะมีแอบแฝงอาจจะมีพันธะอยู่แล้วก็ได้นะคะ มาอยู่กันมาจีบเราก็อาจจะบอกว่าเป็นโสดนะคะ ซึ่งเกินแต่พอรับหลังแล้วก็ก็อาจจะมีพันธะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ อันนี้ก็ต้องให้ศึกษากันให้ดีๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าปัญหาก็มีแค่นี้ กล่าวโดยสรุปแล้ว ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุม ดีที่หนึ่งคือ เงิน ดีที่สองคืองาน และดีรองลงมาก็คือความรักนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่การดูภาพรวมนี้ มันจะแม่นยำฉมัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ดังนั้นหากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงส่วนตัวของเราแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ สำหรับค่าครูนั้นก็ สองร้อย บาทนะคะ สองร้อย บาทนี้ ท่านถามได้ทุกเรื่องนะคะแม่หมอจะไม่จำกัดคำถามนะคะ หรือท่านใดไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เพราะว่าบ้านมันอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้และให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันและเมื่อท่านต้องการที่อยากจะให้แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาให้ ก็แอดไลน์มาแล้วก็โทรมานัดบอกว่าจะดูวันอะไรเวลาอะไรจากนั้นเราก็มาดูกันโดยแม่หมอจะเปิดกล้องวิดีโอและท่านก็เห็นแม่หมอแม่หมอก็เห็นท่านและท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยมือของท่านและความแม่นยำก็จะเกิดฉมังแม่นยำยิ่งนักนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอลาไปก่อน เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนธันวาเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อย่าลืมนะคะเดือนหน้า ต้องมาเช็คดวงชะตากันว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ดวงของเรามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ โอเคก่อนจากไปแม่หมอก็จะ ขออวยพรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะ บ๊ายบาย